สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอาสาด้วยหัวใจ วันนี้มารับโล่พระราชทานอาสาสมัครดีเด่น นะคะ เป็นของกรุงเทพมหานครเราชนะเลิศระดับกรุงเทพ นอกนั้นก็จะเป็นต่างจังหวัด มีระดับชาติก็ 28 คนเท่านั้น แล้วนอกนั้นก็เป็น ดีเด่นด้านองค์การต่างๆนะคะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศในห้องประชุมเตรียมซ้อม รับพระราชทานโล่กันด้านในห้องประชุมเลยนะคะ
ไม่โล่มันจะได้ตอนมา